ฮัลโหล สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Guild Wars สอง กันอีกครั้งนะครับผมก็ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของ Attribute ครับผม Attribute คืออะไร Attribute มันก็ เป็นค่าต่างๆเนาะเหมือน stat ครับผมเหมือนเวลาคุณเล่นเกมอื่นแล้วมันก็มี stat เนาะแต่ว่าเกมนี้มันมันไม่ต้องอัพนะครับผม มันมีประโยชน์ไงก็คือมัน เอ่อ มันจะใช้เวลาที่คุณจะเลือกใส่ไอเทมเนาะเลือกใส่ไอเทมอย่างเช่นคุณไปสาย power power คุณก็ต้องหาไอเทมที่มันบวก power เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมคุณไปสาย condition ก็ต้องหาที่ไอเทมที่บวก condition อะไรพวกเนี้ย มันก็จะไปแตกต่างกันตรงนี้สำหรับการเลือกใช้ไอเทม ก็คุณจะรู้ไว้ว่าค่า attribute ต่างๆเนี่ยมันมีค่าอะไรบ้างนะครับผมเนี่ยเห็นไหมมันมีค่าเยอะแยะไปหมดเลยเห็นไหม ปึ๊บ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 เนี่ย ปึ๊บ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 อ่ะเยอะเลยมาดูกันครับผมก่อนอื่นเกมนี้นะครับผมผมบอกเลยว่า ให้คุณพิมพ์ slash wiki ได้เลยครับผม wiki ปึ้ง enter ปุ๊บ enter ปุ๊บตัวเกมจะเปิดเบราว์เซอร์ให้คุณครับผมอ่ะเดี๋ยวผมลากมาให้ดูอ่ะตัวเกมก็จะเปิดเบราว์เซอร์มาให้เราก็เลือกดูเลยเนี่ยโอ้โหข้อมูลแน่นๆคุณอยากได้อะไรมันพิมพ์ในนี้หมดแหละ ก็ไปที่ character ครับผม attribute ปึ๊บ นี่ตรงนี้เราก็มาดูกัน อ่า attribute หลักนะครับผม primary เนาะตรงเนี้ยปึ๊บเรามาดูกัน power power ก็คือเพิ่ม damage นั่นเองครับผมอ่า อ่า precision precision อะไรวะเออนี่แหละ precision precision อ่ะ ก็คือเป็นการเพิ่มโอกาส critical ครับผมนะ ส่วนอ่า toughness นี่ก็คือเพิ่มเกราะ อ่า vitality เพิ่มเลือดครับผม นะคุณก็ดูว่า สมมติว่าอันนี้ นี่เห็นไหม สมมติว่าเราจะดูที่ ปืนตัวนี้ก็ เนี่ยเห็นไหมถ้าอย่างปืนตัวนี้คนก็รู้แล้วว่าปืนเนี้ยมันเน้นที่เพิ่ม critical เพราะว่ามันเพิ่มไอ้ precision นั่นนะครับผมนะ เห็นไหมอ่าถ้าเป็นปืน power ไอตัว power มันก็จะเป็นบวกสองร้อยกว่าครับผม อ่ามันก็จะสามารถเลือกดูได้นี่คือค่าสถานะหลักเนาะเห็นไหมมันคือค่าสถานะหลักเนาะต่อไปค่าสถานะรองอ่า มีอ่า concentration ครับผมก็คือเพิ่ม boon duration คำว่า boon คืออะไร boon เกมนี้มันก็คือ buff ครับผมอ่า boon duration ก็คือระยะเวลาของ buff นั่นเอง เช่นตอนนี้เรามี buff ของ วิ่งไว swiftness นะครับเป็นวิ่งไวเนี่ย ห้าวินาที ถ้า concentration คุณเยอะๆ คุณก็อาจจะได้หกวินาทีเจ็ดวินาทีอะไรอย่างนี้ ต่อไป condition damage condition damage นี่สำคัญนะครับผม เพราะว่ามันเป็น เอ่อค่า damage ที่ หลายสายต้องใช้อย่างเช่น เลือดออกติดพิษอ่าเลือดออกติดพิษอะไรพวกนี้มันคือ condition damage นะครับผมสำหรับใครที่เล่นแบบว่าสายเลือดออกสายอะไรเนี่ยคุณอาจจะตีไม่แรงแต่ว่าเราจะเน้นให้มันติดสถานะ ก็เลือดไหลหวบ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 เราก็ต้องเน้นสาย condition damage คือ สายหลักๆเลยมันจะมี สอง สายคือสาย power กับสาย condition ครับผมเวลาเราไปดู build เนาะ คุณก็ต้องเลือก ที่มันมีค่า condition damage เยอะๆอย่างนี้เพราะเราเราไม่ได้เน้น power มากเท่ามากเท่าค่า condition อะไรอย่างนี้ครับผม expertise ครับผม expertise คือ condition duration ครับผมมันก็คือ อ่า ระยะเวลาของการติดสถานะ อ่า velocity ครับผมก็คือเพิ่ม critical damage อ่า velocity นี่เห็นไหมอ่า ตัวนี้ มีดตัวเนี้ยบวก power บวก precision แล้วก็บวก velocity เนาะ ก็เป็นสาม stat ที่แบบว่าดีเลยอะไรอย่างนี้ สำหรับคนที่ไม่ไม่ไม่เน้น condition ถ้าเน้น condition ก็จะเปลี่ยน velocity เนี่ยเป็น condition damage อ่ะ healing power ก็ตรงตัวนะครับผมเป็นความแรงของการ heal เนาะ เนี่ยครับผมมันก็มีแค่นี้ครับผมค่าสถานะ ที่ คุณจะต้องรู้ เพราะว่า เกมอื่นอะเกมอื่นมันไม่ได้มีแบบนี้มันจะงงครับผมเกมอื่นนะเราจะไม่ค่อยเห็น เรื่องของไอ้ precision หรือ velocity หรือว่า boon เนี่ยเราก็ไม่เคยเห็นเนาะเป็นมันไม่มี พอมาเกมเนี้ยคุณก็อาจจะงงได้ว่าเนี่ยค่าสถานะ attribute เนี่ย attribute ต่างๆเนี่ยมันมามันเป็นค่าอะไรเนี่ยจริงๆมันมีบอกหมดนะผมเอาเมาส์ชี้เนี่ยคุณก็มีบอกหมดใช่ไหม power อ่า เพิ่ม attack นะหรือว่าเวลาสมมติว่าคุณ คุณจะมาดูว่า อ่าเนี่ยผมให้ดู เอ skill เนี้ย เนี่ยผมชอบใช้ skill พวกนี้ไว้เพราะมันไม่ค่อยมันไม่ต้องกดมันมี passive อ่า skill เนี้ยอ่าบวก power อ่านี้โลยูและบวก power ส่วนตัวเนี้ย regenerate one extra initiative คือน่าจะเป็นตัวนี้ครับผมเนี่ยเห็นไหมอ่า ส่วนตัวเนี้ย บวกอ่า precision อ่าก็รู้ละอ่าถ้าเราจะเพิ่มเราเพิ่มคีเราต้องใช้ตัวนี้นะ ส่วนตัวนี้บวกบวกอ่า movement speed ครับผมอ่าตัวนี้ก็รู้กันอยู่แล้ว ก็นี่คือค่าสถานะสถานะต่างๆ ที่เราควรจะรู้ครับผม ก็น่าจะมีเท่านี้เกี่ยวกับค่าสถานะ ส่วนศัพท์อื่นๆก็จะมี attribute เนาะค่าสถานะ อ่า hero point hero point ก็คือ skill point นั่นแหละอ่าที่จะมาอัพพวกนี้นะครับผม อีกอย่างก็คือ mastery ครับผม mastery คือแต้มที่เราจะมาอัพเอามาอัพไอ้พวกเนี้ย พวกความสามารถต่างๆ เช่น Path of Fire Path of Fire เนี่ย เอาตรงนี้ก่อนก็ได้ อันหลักเนี่ยคุณจะไม่ค่อยเห็นความสำคัญของ Mastery นะ อย่างผมก็ไม่เห็นความสำคัญ ผมยังไม่อัพเลยไหมอ่าแต่พอมาเริ่มที่ Path of Thorn ครับผม Mastery เนี่ย Glider Basic เนี่ย คือผมจะต้องใช้แต้ม Mastery หนึ่งแต้มเพื่อมาอัพ Glider Basic นะครับผม เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันจะทำให้ผมสามารถ ปลดล็อกการใช้เครื่องร่อนได้ครับผม นี่ ทำให้เวลาเราตกแล้วไม่เป็นอะไรนะ เพราะเรามีเครื่องร่อน ไม่งั้นตกไปก็ตายอะไรเงี้ย โดยเฉพาะด่าน Heart of Thorns เนี่ยมัน มันเป็นต้นไม้สูงใหญ่ครับผมมันมีหลายระดับแล้วมันสูงมากสูงแบบตกแล้วตายคือเอาง่ายถ้าด่านนั้นนะคุณไม่มี glider ก็คือเราจะตายนะครับผมเราจะไปบางจุดไม่ได้เนาะอ่า แล้วก็อะไรนะ Path of Fire Path of Fire เราก็ต้องใช้เอ่อ Mastery Point ดูเห็นไหมก็ไปเก็บไปเก็บโคตรยากเลยผมเก็บเป็นวันสองวันนะ พวกเนี้ย มีคนช่วยครับผม แต่เก็บคนเดียวก็ได้แต่ยากหน่อยอะไรอย่างงี้ ก็เนี่ยผมก็ต้องใช้เพราะว่าอะไรเพราะว่าผมจะเอามาปลดล็อก การใช้สัตว์ขี่ครับผมดูนี่เห็นไหม ชวเนี่ยมันทำให้เราไปยังพื้นที่ต่างๆได้ หรือว่าถ้าเราไม่มีเราจะไปพื้นที่ต่างๆไม่ได้การทำพวกนี้มันคือ มันคือการที่ทำให้เราจะต้องเก็บเลเวลเพิ่มเพราะว่าอะไรเพราะว่าการที่เราจะอัพ Mastery อ่ะ เนี่ยสมมติว่าผมจะอัพ ผมจะอัพตัวเนี้ย นี่ผมเลยต้องกด Training Training ปุ๊บเวลาเราได้ อี เอ็กซ์ พี มามันก็จะมาลงตรงนี้ครับผม ถ้าผมต้องได้ อี เอ็กซ์ พี เต็มแล้วก็มี Mastery สี่แต้มผมถึงจะกดอัพตัวนี้ได้อะไรประมาณนี้ เห็นไหม ได้เป็นสัตว์เลี้ยงต่างๆอะไรอย่างนี้ครับผม ก็น่าจะมีเท่านี้ครับผมกับคลิปนี้เรามาสั้นๆเนาะเกี่ยวกับ Attribute นั่นเอง ก็ ขอบคุณที่รับชมครับผมสวัสดีครับยังไงเจอกันคลิปหน้า